สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูมนจะพาเด็กๆมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ กิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์วันนี้ ชื่อกิจกรรมเสียงใสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะเด็กๆ อันนี้นะคะก็จะมีน้ำนะคะอยู่ในเหยือกนี้นะคะ แล้วก็จะมีแก้วนะคะครูมนจะมีแก้วสีใบ ในแก้วนี้นะคะครูมนได้เอาสีผสมอาหารใส่ไว้แล้วนะคะ แล้วครูมนก็จะมีช้อนนะคะ1คัน แต่เวลาที่เราใช้นะคะ เราจะใช้ปลายช้อนนะคะเด็กๆ แต่ว่าถ้าเด็กๆไม่มีสีผสมอาหารไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แต่ที่ครูมนใช้สีผสมอาหาร เพราะว่าเวลาที่เราใส่น้ำนะคะ เราจะใส่น้ำ ในปริมาณที่ต่างกันนะคะ ที่คุณครูใส่สีผสมอาหารเพื่อให้เด็กๆเห็นชัดๆนะคะ ว่าน้ำมันจะมีปริมาณที่ต่างกันนะคะ นะคะ น้ำแต่ละแก้วจะมีปริมาณที่ต่างกันนะคะ เด็กๆเด็กๆสังเกตดูนะคะ แล้วนะคะสิ่งที่เด็กๆนะคะ จะต้องทำก็คือจะต้องสังเกตเสียงของแต่ละแก้วนะคะว่า มันเป็นอย่างไร เด็กๆสังเกตเสียงนะคะ นะคะ เสียงของแต่ละแก้วนะคะจะเสียงจะต่างกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านะคะ น้ำที่มีปริมาณที่ต่างกันนะคะ ก็จะทำให้เกิดเสียงที่ต่างกันนะคะ แล้วเสียงเนี่ยนะคะก็เดินทางผ่านน้ำด้วยนะคะ เด็กๆเด็กๆลองทำการทดลองที่บ้านนะคะ ถ้ายิ่งมีหลาย ๆ แก้วเด็กๆก็ตีหลาย ๆ ทีมันก็จะเป็นคล้าย ๆ เสียงดนตรีนะคะทำการทดลองแล้วเด็กๆก็ส่งคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูดูบ้างนะคะ เด็กๆแล้วพบกันใหม่นะคะลูก บ๊ายบาย